สวัสดีครับวันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับวันนี้ร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทรา ปิดทำการครึ่งวันนะครับให้ลูกน้องเลี้ยงลูกน้องปีใหม่แล้วก็กลับบ้านนะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มีโอกาสต้อนรับคุณจอมนะครับคุณจอมได้เอารถ ซูซูกิสวิฟนะครับเข้ามาติดฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic เป็นคันที่สองนะครับหลังจากที่เอารถเบนซ์เข้ามาติด ฟิล์มวอล์กไปแล้วหนึ่งคันเมื่อสามปีที่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะครับคือฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic รอบคันหน้าเต็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นฟิล์มนวัตกรรมที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับเป็นฟิล์มเซรามิกแท้ๆนะครับนะฮะ รอบคันหน้าเต็มคันนี้นะครับ ดูนะครับ เป็นฟิล์ม Super Nano Ceramic นะครับมืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตาเราไปดูภายในกันนะครับนี่นะครับคือฟิล์มภายในของฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic เอส ซี อาร์ ยี่สิบ นะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ รอบคันหน้าเต็ม หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกป้อง ยู วี สี่ร้อย ยู วี หนึ่ง นะครับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับปกป้องค่าความร้อนรวมจากแสงอินฟราเรดนะครับได้ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่นะครับคือฟิล์มใหม่ ของอเมริกานะครับเป็นฟิล์ม เซรามิกแท้ๆที่มืดนอกสว่างในสดใสสบายตัวสบายตานะครับ เดี๋ยวเราไปดูโดยรวมภายนอกกันอีกทีนะครับนี่คือฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic และนี่คือฟิล์มโดยรวมภายนอกนะครับมืดนอกสว่างในของฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราด้วยนะครับวันนี้ เรายินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะ ทำการ ดูแลรถของท่านลูกค้าด้วยฟิล์ม Vgard Super Nano Ceramic นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพจร้านถาวรออโต้ชอปเลียบทางด่วนเอกมัยรามอินทราอย่าลืมนะครับ การ์ดอย่าตกนะครับกินร้อนช้อนกลางนะครับล้างมือ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับท่านที่เดินทาง ไปเที่ยวต่างจังหวัดนะครับเดินทางกลับบ้านก็ขอให้เดินทางทั้งไปและกลับปลอดภัยนะครับวันนี้สวัสดีครับ สบายตาไหมครับ